อุตส่าห์ไลน์ไปบอกว่าให้ซื้อน้ำแข็งมา
ครับ สวัสดีครับ มาครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้กินเนื้อย่างกันนะครับผม มาเลย วันนี้ก็นี่ พอดีครับ คณะอาจารย์เขาใจดีเขาหยุดให้
อาทิตย์นึง
หยุดให้อาทิตย์หนึ่ง ก็
กลับบ้าน
นางพยาบาล กลับบ้านมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมาก็พาหลานๆ เออ
เออไปเอาไปกดไฟไอ้ไอ้
พาหลานๆมากินเนื้อย่างครับ มาครับ เอฟ ซี กินด้วยกันครับผม มาเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังลงมือ กำลังลงมือครับ ตอนนี้คนหนึ่งก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
มะนาว
คนนี้ก็ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ไปอยู่จันทร์ด้วยกัน เออ คนเนี้ย น่ารัก คนนี้น่ารักมาก เออ คนนี้เรียนมไหนแล้วนี่
มสามเลยค่ะ
มสาม <laughs> คนนี้มสาม เพิ่งมสามแล้ว แต่คนนี้พี่เขาก็วิทยาลัยฮะ แล้วคนนู้นก็อะไร ปหก ปหก เออ มา
โอ้
มาครับกินด้วยกัน เอาแบ่งกันไป หาที่นั่งกันไป ก็อย่างนี้แหละครับ คนเราที่บอกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ ก็พาลูกหลาน พาลูกหลานมากินด้วยกันอย่างนี้แหละครับ เราอายุเยอะแล้ว ลูกหลานอิ่ม เราก็มีความสุข เดี๋ยวลูกหลานมันโตไป มันเรียนจบ มันได้งานทำเนี่ย มันก็มาดูแลเรา แต่ไม่รู้ว่ามันจะดูแลเราทันหรือเปล่า ก็ต้อง
อันดี
เออ <laughs> เราก็ต้องรักษาสุขภาพ ให้ร่างกายแข็งแรงเอาไว้ เพื่อให้ลูกหลานอยากจะไปเที่ยวตรงไหน แต่ไม่งั้นหรอกมีแต่เรานี่แหละพามันไป อืม แม่บ้านผมก็จัดแจงไป
ไอมินาล่ะ ก็ไม่เอาอยู่กับพ่อแม่
อืม
ไม่ชวนเหรอ ก็เอามันมาแล้ว
คือบางที เอฟ ซี ก็อาจจะบอกว่าผมไปไหนเนาะ ผมไปไหน ผมคือเกากำเริบนะครับ กำเราแขน แขนบวม ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ ขับรถก็ไม่ได้ ก็
เอา
โอ้
งงไหมงง
อ่ะ
งง
นี่ครับ
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด
นี่ก็แม่บ้านเขาก็ดูแลอ่ะ
อันนี้ไม่
ดูหน้าตาแม่บ้านกับลูกหลาน เออ
ส่งมาก่อน
<laughs> เนี่ยคนเนี้ยตัวสำคัญเลยเนี่ย
มามาขยับมา
<laughs> มะนาวเนี่ยตัวสำคัญเลย
ให้เอ็มมานั่งด้วยระวังปลั๊กเลย อ่ะอันนี้ ไม่มีแล้ว โอเค
มีแต่หลานสาวครับ
แล้วจะมานอนอะไรตรงนี้ไป ไอ้นี่
เราก็ต้องฝึกวิชา
อ๋อมันไม่มีน้ำแข็ง
เพราะมีแต่ มีแต่ลูกสาวครับ เราก็ต้องฝึกวิชากินเหล้ากินเบียร์ให้คอแข็ง เวลา
หัวพัด
<laughs> สงสัยจะได้ลูกชายสองคนมั้งนี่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 เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยสงสัยจะลูกชายเนี่ย เออ
อะไรจะเลย
วันนี้ก็อัปเดตให้ เอฟ ซี นะครับ
โอ้หนูเอากระดาษทิชชู่ให้แม่ด้วย
มาครับผม
หนูเอากระดาษทิชชู่ดิ
เอฟซีครับ กินเนื้อย่างครับผม
เปียกหมดเลยสรุปละ
นะ นี่ นี่กำลังปิ้ง
ตรงนี้เหลือไหม
กำลังปิ้ง กำลังย่าง กำลังอร่อยพอดีเลยครับผม ก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ยังไงหมด
มากินด้วยกันครับผม นะ
อ๋อไม่ต้องซื้อขนมนี่ที่อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะ
เมื่อกี้ เสียตินก็เข้ามาเมื่อกี้ก็เพิ่งออกไปครับ เสียตินเข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมเยียนครับ บอกว่า ผมหายหน้าหายตาไปหลายวัน ก็เข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมเยียน ก็ มาครับ เอาละคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปใหม่ครับ เดี๋ยวก็กินเนื้อย่างก่อนครับ